สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจแคนจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด มุมมองที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ อีกประเด็นปัญหาในการจัดการขยะที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐนะคะ ก็คือระบบรองรับการจัดการขยะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีการกำจัดขยะด้วยการฝังกลบเป็นหลัก จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษนะคะ ระบุว่าเรามีสถานีกำจัดขยะในปี 2562 อยู่ 2,666 แห่ง และสถานีขนถ่าย 25 แห่ง ในส่วนนี้นะคะ เป็นสถานีกำจัดขยะแบบถูกต้อง 409 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 15.34 โดยเป็นหลุมฝังกลบที่ถูกต้อง 372 แห่ง เป็นเตาเผา 11 แห่ง โรงหมักทำปุ๋ย 6 แห่ง โรงกำจัดแบบ MBT 9 แห่ง และโรงแปรรูปเชื้อเพลิง 11 แห่ง นอกจากนั้นนะคะ เป็นสถานีกำจัดแบบไม่ถูกต้องอีก 2,257 แห่ง โดยเป็นสถานีฝังกลบแบบเทกอง เตาเผาแบบไม่มีระบบบำบัด รวมถึงการเผากลางแจ้ง ซึ่งจากระบบการจัดการณปลายทางนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศเราเนี่ยมีสถานีกำจัดเกินครึ่งที่ยังมีการจัดการที่ไม่ถูกต้อง และก่อนถึงปลายทางแต่ละแห่ง พาหนะที่เข้าไปเก็บขนขยะจากครัวเรือนก็ยังเป็นแบบเก็บรวบรวมทุกประเภทใน1คัน ซึ่งในสื่อสังคมออนไลน์จะมีการพูดถึงในวงกว้างในเรื่องของการแยกขยะจากครัวเรือน จากมุมมองของประชาชนผู้บริโภคส่วนใหญ่ จะพูดถึงแต่ประเด็นการไม่คัดแยกว่าเป็นความไม่พร้อมของพาหนะจัดเก็บแยกขยะไปทำไมแยกแล้วก็ทิ้งรวมกันอยู่ดี เพราะทุกคนจะเห็นภาพการเทถังขยะลงหลังรถขยะ ซึ่งมีช่องเพียง1ช่อง ทุกคนเนี่ยจะเห็นว่าขยะถึงแม้จะแยกไปให้แล้ว แต่ทุกถุงก็จะถูกเทรวมกันในช่องเดียวกัน จึงกลายเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะละเลยและไม่แยกขยะ รวมถึงเหตุผลอื่นๆ อย่างไม่มีเวลา ไม่มีสถานที่รวบรวม ไม่มีความรู้ ซึ่งล้วนแต่ทำให้เกิดการทิ้งขยะรวมทุกประเภทในถุงเดียวกันจากครัวเรือน แต่ในความเป็นจริงนะคะ อย่างที่TIPMSE พยายามที่จะสื่อสารว่าภาพที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเข้าใจของคนส่วนใหญ่นะ เพราะว่าหลายคนจะรู้ดีว่าขยะเหล่านั้นเนี่ยมีค่าเพียงใดในสายตาของพนักงานท้ายรถ เพราะกระบวนการคัดแยกหลังจากขยะออกจากครัวเรือนหนึ่งในนั้นคือพนักงานท้ายรถ ขยะที่ปะปนกันมานะคะ จะถูกแยกออกไปใส่ถุงที่แขวนอยู่ข้างรถ เพื่อนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริม แต่ด้วยความที่ขยะถูกทิ้งมาตั้งแต่แรกทำให้ขยะบางส่วนปนเปื้อนจนไม่มีคุณสมบัติเพียงพอต่อการนำกลับมารีไซเคิล ดังนั้นการที่ประชาชนแยกประเภทขยะ ซึ่งจึงเป็นวิธีที่ทำให้ลดการปนเปื้อนและเพิ่มศักยภาพของวัสดุที่ถูกคัดแยกออกมา ยิ่งครัวเรือนแยกดีมากเพียงใดนะคะ คุณภาพของวัสดุที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะ ส่วนหนึ่งที่ภาครัฐจะสนับสนุนให้เกิดการหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์ได้ ก็คือการทำให้ภาคประชาชนคัดแยกมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่จะทำให้ประชาชนแยกขยะได้ นอกไปจากมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าการสร้างจิตสำนึกที่กำลังพยายามในปัจจุบันนะคะ อาจต้องอาศัยแนวทางการกำหนดบทบาทหน้าที่ให้กับภาคประชาชน ให้มีส่วนร่วมอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งหากสามารถดำเนินการได้บรรจุภัณฑ์ใช้แล้วหรือว่าของเสียต่างๆนะคะ จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ามาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ